สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง New Sky Boom กันนั่นเองซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวไอดีโรงเรียนที่เราสร้างเองนะแต่ว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ ข้อเสียมันมีเยอะเลยนะแต่เราก็สร้างมางี้แหละเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไอดีไว้ในเมนเลยนะคะทุกคน นี่ข้อเสียก็คือแบบกำแพงมันไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวช่วยปิดบังได้หมดนะ อันนี้ก็เป็นส่วนของด้านบนจ้าเราสร้างบันไดขึ้นมาด้วยเนี่ย เป็นแบบมุมอ่านหนังสือชิวๆอะไรแบบนี้ และนี่ก็คือเป็นด่านออบบี้นะทุกคนเราทำเอง ซึ่งมันก็ยากอยู่นิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นก่อนก็แล้วกัน ชึบโอ้โหเกือบตก โอเคทุกคนก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนตรงนี้ก็คือ มันคืออะไรนะจำได้ละ แบบเวลากลางคืนเราก็สามารถมาปาร์ตี้ที่โรงเรียนได้นะอันนี้ก็คือที่ตั้งแคมป์ค่ะที่ตั้งแคมป์จุดไฟได้ไหมจุดไฟได้ แล้วมีเต็นท์ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างในดีกว่า มีซากุระเต็มเลยนะคะ บรรยากาศในห้องก็ไม่มีอะไรมากแถมเปียโนให้ด้วยนะ ไว้แบบสอนวิชาดนตรีอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นกระดานกับสมุดนะให้นักเรียนได้เรียนกันเฮ้ยนักเรียนมาแล้ว เป็นไงจ๊ะ ฉันก็ไม่มีอะไรมากหรอก ใครที่อยากเล่นก็ลองเราเอา ID เราใส่ไปได้ ติดละคำพูดเริ่มติดละ อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นของตัวเองสักนิดนึง ชึบกระโดดทำไมรู้สึกมัน slow motion แบบนี้ หรือเราปรับอะไรเปลี่ยนไป โอ้ย คือด่านก็ค่อนข้างง่ายอยู่มั้ง อ่ะ อันนี้คืออะไรอะโต๊ะกินอาหารใช่ไหมใช่ก็เพราะเราสร้างนี่นา โอ๊ยติด ถ้ามันติดแบบนี้ก็ต้องถอยหลังก่อนนะทุกคน โอ้ยฉันจะผ่านหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ยแป๊บหนึ่ง เราจะลองไม่ใช้จรวดนะคะ อุ้ยนี่เป็นโซฟาอีกแล้ว โอ้ยเตียงเด็กนะคะ โอ้ยเตียงเด็กติดชึบโอ้กระโดด กระโดด เอาใหม่ ความพยายามของเรา นี่ได้แล้ว กระโดดเฮ้ยเกือบตก ว้าวโอเคเราผ่านเรียบร้อยแล้ว ที่นอนนอนเลยจ้า แบบซากุระเยอะมาก อุ้ยมีรถน้องเป็ดด้วยนะโอเคค่ะทุกคนก็ขอจบคลิปรีวิวเท่านี้เลยเดี๋ยวเราจะแปะไอดีไว้ในเม้นต์เลยนะคะทุกคนไปละ